รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับทีนี้ก็มาถึงคนที่มีเส้นอาทิตย์เกิดบนเส้นจิตใจหรือเส้นหัวใจนะครับ ไอ้ตัวนี้มันก็ย่อมจะส่งผลถึงด้านของอารมณ์ความรู้สึก สภาวะความรู้สึกของจิตใจเหมือนกันแน่ๆเพราะว่า อารมณ์ของตัวนี้มันคือใจเป็นนายกายเป็นบ่าวผู้ใดที่มีเส้นอาทิตย์เกิดบนเส้นหัวใจนี่นะ อารมณ์มักมีอารมณ์ฝักใฝ่ในด้านของความสำเร็จ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะทำ ยอมเหนื่อยยอมอดยอมทนทำเพื่ออะไรเพื่อชื่อเสียง เพื่อชื่อเสียง ของตัวเอง เรื่องการเงินรายได้เนี่ยมันก็ต่อรองกันได้นะลักษณะแบบนี้นะครับขอให้ได้มีการมีงานทำขอให้ได้ สร้างชื่อเสียงไว้ก่อนประมาณนั้นนะ ต้องการหาความสำเร็จโดยตนเอง ไม่ต้องพึ่งใครเหมือนกันนะครับตัวนี้ อารมณ์ของตัวนี้ไม่มีใครสร้างไว้รอ ตัวเองต้องสร้างเองต้องหาเอง นะจะลุล่วงความสำเร็จด้านการเงินการทองก็คือเมื่ออายุ ย่างเข้าหลักสี่ หลักสี่ในที่นี้ก็คือหลักอายุ40นะไม่ใช่หลักสี่ซอยสี่ หลักกิโลเมตรที่4ไม่ใช่แบบนั้นนะครับนะ หมายถึงว่าหลักอายุนะ40 45ขึ้นไปนู่นแหละนะครับหากผู้ที่มีเส้นวาสนาสั้นเส้นอาทิตย์ก็สั้นๆอย่างเงี้ยนะ เส้นมาสั้นๆขาดๆก็มักจะมีฐานะทางบ้านเดิมยากจนมาก่อนอย่างเงี้ยนะ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
นี่คือเป็นลักษณะของคนที่มีเส้นอาทิตย์เกิดบนเส้นหัวใจนะครับต่อไปก็จะเป็นผู้ที่มีเส้นอาทิตย์เกิดหลายๆเส้นนะ มากกว่า1เส้นเอาง่ายๆก็คือมากกว่า1เส้น อาจจะ2เส้น3เส้น4เส้นก็แล้วแต่เอา2เส้นก่อนนะ2เส้นเนี่ยคนที่มีเส้นอาทิตย์2เส้นที่สวยเลยนะเห็นมาเนี่ย งานจะมี2อย่างชัดๆเลยรายได้หลักๆตัวหนึ่งเป็นงานบริษัท ตัวหนึ่งเป็นงานของตัวเองมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองทำอาจจะเป็นขายตรงก็ได้นะขายตรงหรือไม่ก็ ขายตรงขายประกันอะไรพวกนี้ก็คือเอาง่ายๆก็คือมันจะมีตัวหนึ่งเข้ามาเป็นตัวเสริม เป็นในหน้าขายที่ดินอย่างเงี้ยที่เห็นมานะครับ ดีด้วยถ้าเส้นมันคมมันชัด2เส้นคู่กันเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆเนี่ยนะ อันนั้นแหละดีมากเลยรายได้2หลักเต็มๆ ถ้าเกิดว่ามี3เส้นล่ะ3เส้นก็โอกาสหาเงินมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น3ทาง อาจจะ3เส้น4เส้นก็แล้วแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องดูที่ความชัดเจนของตัวเส้นนะครับ หากว่าเป็น4เส้นแต่อาจจะเป็นลักษณะของเส้นสั้นๆนะ เส้นสั้นๆอย่างที่ขีดให้ดูเลยนะครับ มันก็อาจจะหมายถึงมีความเฉลียวฉลาด ในการวางแผนในการแก้ไขปัญหาของตัวเองหรือในปัญหาการงานได้อย่างแยบยลเหมือนกัน หากเส้นมันเป็น เส้นสั้นๆนะ เกิดอยู่บนเส้นใจสั้นๆแต่ว่าชัดเจน ต้องดูที่ตัวเส้นถ้าเส้นชัดเจนเส้นคมเนี่ยอันนั้นละใช่เลย แต่ถ้าเกิดว่าเส้นสั้นๆ แผ่วๆบางๆขาดๆบ้างล่ะ มีเส้นมาตัดลงช่องเสียหายบ้างล่ะ อันนี้ก็จะเป็นนักบริหารเหมือนกัน บริหารหนี้นะครับ บริหารหนี้บริหารการเงินปัญหารายจ่ายเยอะนั่นแหละ มันก็เลยเชิญบริหารอีกแบบหนึ่ง บางคน มีเส้นขึ้นไป ตั้งๆที่สวยแต่แตกตรงปลายเส้น แต่เป็นลักษณะทรงกลวยออกมานี่อันนี้ก็เยี่ยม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 ดีในช่วงบั้นปลาย ชีวิตมั่นคงในช่วงปลายมีลูกหลานบริวารดี ในบั้นปลายหรือไม่ก็ลูกหลานทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ได้เหมือนกันถ้า เส้นมันสวยๆนะสำหรับผู้ที่มีเส้นอาทิตย์เกิดอยู่บนเส้นจิตใจนะครับ ความสำเร็จตัวนี้แหละมันก็อยู่45 45ขึ้นไป45หรือหลัก4หลักอายุ40นั่นแหละนะครับ ทีนี้คนที่มีเส้นอาทิตย์เกิดบนเส้นพุธนะทีนี้มันก็จะบวกคำว่าธุรกิจ บวกคำว่าธุรกิจการเงินการค้าการขายการติดต่อการเชื่อมโยงการพูดการเจรจา กับสังคมคนหมู่มากพวกนี้การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดอยู่บนเส้นพุธนะครับ ก็จะมีทักษะในการพูดการเจรจาการติดต่อ ในด้านของการค้าการขายก็ได้ เป็นเซลล์เป็นนายหน้า งานฝ่ายบริหารบัญชีการเงินตัวเลข เอกสารพวกนี้นะ ก็ได้หมดนะครับการติดต่อมีทักษะในการพูดนะการเจรจากับผู้คนเป็นชอบออกสื่อเหมือนกันนะครับ เรียกว่าจะมีชื่อเสียงมาจากการพูดการขีดการเขียนการวาดเนี่ยนะครับ ศิลปะงานศิลปะพวกนี้เหมือนกันนะคนที่มีเส้น หากที่มีเส้นพุทธยาวแล้วมีเส้นอาทิตย์เกิดบนเส้นพุทธที่ยาวเนี่ยนะ สังคมรอบนอกจะให้การสนับสนุนดีนะ อันนี้ก็คือถ้าคนที่มีเส้น พุทธยาวๆแล้วมีเส้นอาทิตย์เกิดเนี่ยมันเป็นลักษณะของการบอกต่อ เช่นถ้าคุณมีผลงานที่ดีเข้าตาเขาชอบ เขาก็จะบอกต่อกันไปว่าคนนั้นคนนี้ติดต่อคนนั้นคนนี้สิทำงานดีอย่างนี้นะ มันก็คือมีเส้น อาทิตย์เกิดบนเส้นพุธนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นในลักษณะของเส้นอาทิตย์เกิดอยู่บนเนินศุกร์ลากยาวเข้าไปถึงเนินอาทิตย์ อันนี้ดีถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้ เกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จการสนับสนุนการเงินการทอง ธุรกิจอะไรจะมีญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนะให้การสนับสนุน แต่โดยส่วนมากเราที่เห็นมามันไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ในตัวนี้ มันมักจะมาตกม้าตายไอ้ตอนที่ล่าลำบาก นะ มีมาแล้วก็มาหยุดผ่านเส้นคิดมาหน่อยนึงก็มาหยุดที่เราลำบากซะอย่างนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า เกิดมาแล้วตัวเองต้องมีภาระรับภาระเลี้ยงดูคนในครอบครัวคนในบ้านการเงินรายจ่ายหาหมดซะคนเดียว เยอะนะเป็นรายจ่ายที่เยอะสำหรับคนคนนั้นเลยนะครับ มันจะตรงกันข้ามเลยทีนี้ แต่ทีนี้อีกจุดหนึ่งจุดนี้ก็คือเส้นอาทิตย์เกิดอยู่บนเนินจันทร์ แล้วก็ยากลากยาวเข้าไปถึงเนินอาทิตย์ได้นะ ตัวนี้มันก็จะบวกความหมายของเนินจันทร์เข้ามา ความน่ารักความมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามเข้ามาอีกฝั่งหนึ่ง จะได้เพศตรงข้ามนี่แหละความรักและสนับสนุนหรือได้คู่ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะครับถ้าเป็นชายมีลักษณะของนารีอุปถัมภ์ได้เหมือนกัน มีเพศตรงข้ามในการสนับสนุนดีความรักหน้าที่การงานก็จะประสบความสำเร็จหากเกี่ยวข้องกับทางไกลต่างประเทศ ได้หุ้นส่วน เข้ามาช่วยเหลือนะครับ หากมีวาสนาเข้มแข็งดี เดินบนฝ่ามือไม่ด้อยเนี่ยหากเส้นอาทิตย์เกิดบนเนินจันทร์เนี่ย ยาวไป นะไม่ขาดนะอันนี้สำเร็จชัวร์รวยเลยนะครับมุ่งทางไกลมุ่งต่างแดนได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเส้นขาดล่ะ ในส่วนมากมันมักจะไปขาดอยู่ใกล้ๆแถวเส้นสมองนะ มันก็คือสภาวะการหยุดชะงักของการงานหน้าที่การงานการเงินช่วงนั้นมันจะเสียหาย มันจะเกิดการเสียหายหยุดชะงัก ถ้าเส้นต่อขึ้นไปยาวก็คือนะจึงไปเริ่มใหม่อีกทีหนึ่ง มันก็จะมีลักษณะของ ตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะครับบวกตัวของเนินจันทร์เข้าไปอีกก็คือนั่นแหละคนที่มีเส้นอาทิตย์เกิดบนเส้นเกิดบนเนินจันทร์นะครับเส้นอาทิตย์เกิดบนเนินจันทร์ ทีนี้เส้นอาทิตย์เกิดอยู่บนส้นข้อมือนะ แต่ตัวนี้ก็มีเห็นบ่อยอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะสั้นจะยาวต่างกันเท่านั้นเอง เกิดบนเส้น ส้นข้อมือยาวลากขึ้นไปหาเนินอาทิตย์เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีอีกเหมือนกันก็คืองานมันก็จะมักไปเกี่ยวกับ คำว่าต่างประเทศเหมือนกัน ต่างประเทศได้เหมือนกันโยงเข้าไปหาต่างประเทศได้เหมือนกัน บางคนก็อาจจะทำงาน สถานทูต ตรวจคนเข้าเมืองอย่างนี้ก็มีนะครับ คนที่มีเส้นอาทิตย์เกิดบนส้นข้อมือนี่ก็จะประสบผู้นั้นก็จะมีความเพียบพร้อม ด้วยเกียรติและชื่อเสียงทางการเงินประสบความสำเร็จทางธุรกิจได้เหมือนกัน หากคุณภาพเส้นดีมือไม่ด้อยด้วยเหมือนกันเส้นอาทิตย์บ่งบอกถึงอะไรในเส้นอาทิตย์นะมันก็บ่งบอกถึงลักษณะของความสุขความสุขความสมหวังในชีวิต หรือแม้แต่ความผิดหวังในชีวิตเหมือนกัน เพราะหากเส้นตัวนี้สวยไม่ขาดไม่รุ่งริ่งนะไม่ขาดรุ่งริ่งเนี่ย ก็บ่งว่าผู้นั้นจะมีวิถีชีวิต ก็บ่งบอกว่าผู้นั้นจะมีความสามารถในการทำงานตามหน้าที่ของตนเองสูง มีความสามารถสูงนั่นแหละ ตั้งใจทำอะไรแล้วมันก็จะทำให้มันสำเร็จนะ หากเป็นนักศิลปะนักวาด นักแสดง ก็จะสร้างผลงานออกมาได้สวยสดงดงามเป็นที่ประทับใจ ต่อผู้คนที่พบเห็น หากเป็นนักร้องนักแสดงก็จะถ่ายทอดอารมณ์เพลงของบทเพลงนั้นๆออกมาได้ไพเราะซาบซึ้งจับใจกินใจนั่นเองอันนี้คือถ้าเป็นว่าเส้นอาทิตย์สวยมีพลังนะครับ เพราะตัวนี้มันคือแรงผลักดันในตัวเอง มันแรงผลักดันในด้านความสำเร็จเนี่ยอย่าลืมว่าเส้นอาทิตย์ อยากเข้าใจมันก็คือมองฟ้าแล้วแหงนหน้าดวงดวงอาทิตย์ มันให้อะไรตามธรรมชาติของเส้นอาทิตย์มันให้ความอบอุ่น มันให้การเจริญก้าวหน้าให้ พลังชีวิต ทั้งคนและสัตว์พืช เจริญรุ่งเรือง นะครับไอตัวเส้นอาทิตย์เนี่ยก็เหมือนกัน มันก็จะถูกถ่ายทอดมาทั้งคนได้ทั้งดีและเสียนี่คือข้อดีของเส้นอาทิตย์ ข้อเสียของเส้นอาทิตย์ มันก็คือความโลภนะถ้ามันยาวยากมันก็คือมีความโลภมีความต้องการที่เยอะที่มากเหมือนกัน ทุกอย่างมันจึงมีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีที่มันจะถูกถ่ายทอดผ่านไปทางคนอื่นก็คือความอ่อนโยนความเมตตา สงสารผู้ที่ลำบากยากจนกว่านั่นแหละอย่างที่เราเห็นในข่าวนั่นแหละการช่วยเหลือกันก็คือตัวนี้แหละ มันทำงานนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ถ้าเนินกว้างเส้นอาทิตย์เด่น แต่งตัวดี ใช้เงินเปลืองใช้เงินเยอะ จมไม่ลงไอ้พวกนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ ข้อดีข้อเสียของเส้นอาทิตย์เนี่ยมันมีเหมือนกัน นะครับ เรื่องราวของเส้นอาทิตย์มันจะเกิดมาเป็นเงินเป็นทองได้ มันต้องมีเรื่องราวมาก่อนมันต้องสร้างชื่อเสียงเกิดขึ้นมาก่อน ไม่ใช่ว่าจู่ๆแล้วมันจะมาเอง นะครับไอ้ตัวเส้นอาทิตย์คล้ายๆกันกับเส้นพุทธนั่นแหละ ตัวเส้นพุทธก็ต้องมีเรื่องราวการทำงานมาก่อนมันถึงจะเป็นเงินเป็นทองนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากการดูเส้นอาทิตย์นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีโดยประมาณนี้นะครับเอาไว้พบกันใน คลิปต่อไปนะครับ